กลิ่นเหงื่อมันโชยออกมาจากเธอเหมือนเคยสินะคิตากาวะ เธออาบน้ำบ้างไหมเนี่ย
อาบนะ แต่แค่ไม่ใช่ทุกวันนะจริงเหรอ ไม่เคยคิดว่าเธอก็อาบน้ำอ่ะ เพราะกลิ่นเหงื่อของเธอมันลอยมาแทบทุกวันแบบไม่มีพักเลยอ่ะ เกิดเป็นผู้หญิงทั้งที สนใจรูปลักษณ์ตัวเองบ้างเถอะนะ ให้ฉันได้อธิบายก่อนเถอะนะคะ
นี่ไม่ใช่ว่าแค่ไม่อาบน้ำใช่ไหมะแต่เสื้อผ้าเธอคงไม่ได้ซักและบูดเหมือนกัน มีรอยเปื้อนบนชุดนักเรียนเต็มไปหมดเธอทั้งสกปรกและดูบ้านนอกมาก โดยรวมแล้วคือไม่มีอะไรดีเลย
แค่คิดว่าถ้าฉันเป็นเธอก็น่าขยะแขยงแล้วอ่ะ กังวลอะไรยายนี่มันสุดจะทนแล้วอ่ะ
เฮ้ยให้ตายเถอะพวกนั้นกำลังเล่นงานเธอเหมือนเคย ผมชื่อโยตะโอกะอยู่ปีแรกของโรงเรียนมัธยมปลายแห่งนี้ ทุกคนมักจะล้อเลียนชื่อว่าคิตากาวะเพราะเป็นผมที่ยุ่งเหยิงกลิ่นเหงื่อและหน้าตาเรียบๆของเธอ แต่มีเหตุการณ์ที่เลวร้ายยิ่งกว่ากำลังเกิดขึ้นกับเธอคิตากาวะสินะฟังดูเหมือนคิตาลนะสินนะ <laughs> ทุกคนหัวเราะกับคำพูดหมอนั่นชื่อของเธอฟังดูเหมือนคำว่าโสโครกในภาษาญี่ปุ่นเพราะคำพูดนี้คิตากาวะถึงถูกมองว่าเป็นสาวโสโครกแม้ว่าเธอจะเพิ่งอาบน้ำไปเมื่อวันก่อนก็ตามคิตากาวะซังมีงานพาร์ทไทม์ส่งหนังสือพิมพ์ในตอนเช้าทำให้เธอเหงื่อออกก่อนมาโรงเรียนผมไม่มีความรู้สึกด้านลบกับเธอเหมือนเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆเพราะผมรู้ว่าเธอใจดีอ้าไม่นะกระดุมหลุดออกมาได้ยังไงเนี่ยเมื่อผมถอดแจ็คเก็ตผมคงดึงแรงเกินไปและกระดุมเม็ดหนึ่งก็หลุดออกมาด้วย
ให้ฉันช่วยเย็บกลับเข้าไปไหม
ฮะว่าไงนะ นี่เป็นครั้งแรกที่คิตากาวะซังพูดกับผม เธอมีกลิ่นเหงื่อเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คนอื่นๆพูดกันงั้นขอรบกวนด้วยนะผมยื่นเสื้อแจ็คเก็ตให้เธอ คิตากาวะซังหยิบชุดเย็บผ้าที่ง่อนแง่นออกจากกระเป๋าของเธอและเย็บกระดุมของผมกลับเข้าที่อย่างชำนาญชุดเย็บนั่น
ฉันรู้มันโทรมจนน่าอายจริงๆ
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเธอดูเหมือนคนที่ดูแลของได้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหม
นั่นก็เพราะว่าฉันไม่สามารถซื้อใหม่ได้ง่ายๆต่างหาก ฉันไม่มีพ่อน่ะ และครอบครัวเราก็ไม่มีเงินมากมายขนาดนั้น
จริงเหรอฟังดูลำบากจริงแฮะคิตากาวะซังบอกผมว่าเธอมีงานพาร์ทไทม์ส่งหนังสือพิมพ์ในตอนเช้าและเธอกำลังลดค่าใช้จ่ายด้วยการไม่อาบน้ำหรือซักผ้าทุกวัน หลังจากที่คุยกับเธอผมก็รู้ว่าเธอเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเฮ้ยมาเล่นเกมกันคนที่แพ้ต้องดมว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าใบนี้ผมได้ยินใครบางคนพูดหลังจากที่คิตากาวะซังกลับบ้านไปแล้วและในมือหมอนั่นก็มีกระเป๋าที่มีชุดพละอยู่ในนั้นวันนี้เรามีคาบพละและแน่นอนว่าบนกระเป๋านั้นมีชื่อคิตากาวะซังอยู่บนกระเป๋า เอาจริงดินายกล้าถือชุดนางนั่นไปได้ยังไงงานนี้ใครแพ้โคตรซวยไม่อยากจะเชื่อว่าพวกเขาใช้ชุดพละของเธอมาทำอะไรแบบนั้นผมรู้สึกหัวเสียมากและเดินเข้าไปหาเพื่อนร่วมชั้นที่ปกติผมไม่คิดจะไปสนิทสนมด้วยเฮ้ยนี่เอามานี่นะฉันจะเอามันไปส่งที่บ้านของคิตากาวะซังไสหัวไปซะเอ๋แต่อะไรนะนายอยากไปบ้านยายนั่นเหรอโว้ไม่น่าเชื่อเลยว่ามีใครทำอาสาแบบนั้นแต่ที่จริงฟังดูไม่เลวเลยนะ แล้วนายจะยอมคืนถุงนั่นกลับมาไหม แน่นอน แต่ห้ามบอกใครว่าฉันเอามันมา และนายควรไปที่บ้านของเธอเพื่อเอาสิ่งนี้ไปคืน ภายในบ้านอย่างนั่นต้องแย่กว่าที่เธอเป็นอยู่แน่ๆ โอเค ฉันจะเอามันไปคืนเอง ผมไปห้องทำงานของอาจารย์และขอที่อยู่ของคิตากาวะซัง ผมพบว่าบ้านของเธออยู่ไม่ไกลจากบ้านผมมากนะ ผมกดกริ่ง แต่ไม่มีใครออกมาเปิดประตู ผมกดกริ่งอีกรอบ และรออยู่หน้าบ้าน ตอนนี้คิตากาวะซังน่าจะถึงบ้านแล้วสิ ผมลองหมุนลูกบิดประตูดู และพบว่ามันไม่ได้ล็อก ผมเดินเข้าไปโดยวิสาสะ และพยายามตะโกนเรียกชื่อของเธอไปด้วย แต่ในตอนนั้นเองคิตากาวะซังก็ปรากฏตัวขึ้น โดยสวมเพียงเสื้อชั้นในของเธอ และเราก็สบตากัน ฮะ
ว้า
คิตากาวะซังกรีดร้อง ขณะที่เธองอตัวและปิดเรือนร่างของตัวเอง ผมตกใจมากเพราะเสียงกรีดร้องของเธอนั้นและวิ่งออกจากประตูไป ผมไม่คิดเลยว่าเธอจะเพิ่งอาบน้ำเสร็จ มันน่าตกใจ แต่เพราะไม่ใช่ว่าเธออยู่ในชุดชั้นในหรอกนะ แต่เป็นเพราะว่าคิตากาวะซังดูแตกต่างจากตัวตนปกติมาก และเธอสวยมาก หลังจากนั้นอีกสักพักผมก็กดกริ่งอีกครั้ง คิตากาวะซังโผล่ออกมาโดยสวมเสื้อยืดสบายๆ
โอกะคงทำไมถึงมาอยู่นี่ได้อะ
เสียงของเธอฟังดูหงุดหงิดเล็กน้อย เออ ฉันแค่เอานี่มาให้นะ ผมยื่นกระเป๋าที่ใส่ชุดพละให้เธอ
นายมาเพื่อเอานี่มาให้แค่นั้นเหรอ ฉันน่าจะลืมมันไว้ที่โรงเรียนโดยไม่ตั้งใจ ขอบคุณมากนะ
ผมไม่มีหน้าที่ต้องรักษาสัญญา แต่ผมก็บอกความจริงกับเธอและปล่อยให้เธอคิดว่าเธอลืมมันด้วยตัวเอง มันคงทำให้เธอรู้สึกแย่ ถ้าผมบอกเธอเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมด โอเค งั้นไว้เจอกันนะ
เดี๋ยวก่อน ฉันมีอะไรอยากจะถามนายหน่อย ช่วยเข้ามาก่อนได้ไหม
ผมอยากจะกลับบ้านทันที แต่ถูกกดดันจากเธอให้อยู่ต่อ และผมไม่สามารถปฏิเสธได้ ผมนั่งอยู่ในห้องของเธอ ผมไม่ได้ถูกบังคับและเข้ามาเอง
โอกะคงเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นอะไร
ตอนที่ฉันอยู่ในชุดชั้นในน่ะ
เธอโกรธผมและผมตัดสินใจที่จะไม่แก้ตัวใดๆ เพียงแค่ขอโทษไปตามตรง ฉันขอโทษ ขอโทษจริงๆนะ ผมคุกเข่าขอโทษ เมื่อได้ยินเธอสูดจมูก คิตากาวะซัง เมื่อผมเงยหน้าขึ้น ก็เห็นว่าเธอกำลังร้องไห้
ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนเห็นฉันแบบนั้นมาก่อนเลยอะฉันอายมากนะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ และไม่คิดว่ามันจะทำร้ายเธอขนาดนั้น ฉันจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ ดังนั้นโปรดยกโทษให้ฉันด้วย ฉันขอโทษจริงๆ
ทุกอย่างที่ทำได้
เธอมองผมพร้อมกับสายตาไม่เชื่อ ใช่ ฉันจะทำทุกอย่างอะ บางทีผมอาจจะพูดโดยไม่คิดเกินไป แต่ผมคิดว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อชดเชยการทำร้ายเธอ เธอคงเข้าใจความจริงของผม เพราะเธอหยุดร้องไห้แล้ว
งั้นนายช่วยมาเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม
นั่นคือเรื่องทั้งหมดที่อยากขอเหรอ
ฉันน่ะไม่มีเพื่อนเลยล่ะนะ เพราะว่ากลิ่นตัวแล้วก็ภาพลักษณ์ของฉันน่ะ แต่แค่รู้ว่ามีเพื่อนขึ้นมาก็อุ่นใจแล้ว
ฉันดีใจที่ได้เป็นเพื่อนเธอนะ ฉันก็อยากจะรู้จักเธอเหมือนกัน
ดีใจจังที่ได้ยินแบบนั้น
คิตากาวะซังถูกล้อเลียนทุกวันที่โรงเรียน เธอไม่แสดงอารมณ์ของเธอ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าเธอรู้สึกอย่างไร แต่เธอต้องลำบากมากแน่ๆ ฉันมีข้อเสนอแนะ แต่มันขึ้นอยู่กับเธอว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์และการแต่งตัวของเธอสักหน่อยหรือเปล่าล่ะ
ทำไมล่ะ
เธอสวยจริงๆนะ ดังนั้นถ้าเธอสนใจดูแลรูปหน้าหน้าตาสักหน่อย ฉันคิดว่าเธอสามารถพิสูจน์ได้สบายๆ เพราะพวกนั้นกำลังคิดผิด
ตัวฉันน่ะมันเละตุ้มเป๊ะมากเลย เพราะงั้นคงต้องใช้เวลามากในการเปลี่ยน
นั่นไม่จริงเลย เพราะตอนนี้เธอดูสวยจริงๆ ฉันหมายความว่าเธอมีเสน่ห์มาก ซึ่งจริงๆแล้ว ฉันไม่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเธอสวยขนาดนี้หรอกนะ
นายไม่จำเป็นต้องเยินยอฉันเพียงเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วก็ได้นะโอกาคุง
เปล่าเลย มันเป็นความจริงทั้งนั้น ผมพยายามเกลี้ยกล่อมเธอ แต่คิตากาวะซังเอาแต่ไม่เชื่อผม เธอบอกผมว่าเธออาบน้ำบ่อยกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะเธอต้องประหยัดเงิน และเธอไม่มีเวลาสนใจเรื่องรูปลักษณ์ของเธอ อากาศเริ่มร้อนขึ้นแม้ในตอนเช้า คิตากาวะเพิ่งอาบน้ำเมื่อวานนี้ แต่กลิ่นเหงื่อเธอกลับแรงมากกว่าปกติ เธอต้องขี่จักรยานมาแน่ เพราะผมของเธอยุ่งเหยิงไปหมด และเพื่อนร่วมชั้นของเธอก็ล้อเธออีกเช่นเคย พวกเขาไม่รู้ว่าคิตากาวะซังน่ารักแค่ไหน ตอนที่เธอเพิ่งอาบน้ำเสร็จ คิตากาวะซังเหงื่อตก เพราะเธอพยายามอย่างหนักเพื่อช่วยเหลือครอบครัว เธอควรจะภูมิใจในตัวเอง แต่ทุกคนก็ล้อเธอแบบนั้น ผมต้องการช่วยเธอ แต่ผมเองก็ต้องการหลักฐานบางอย่าง และผมก็ไม่มีความกล้าที่จะเข้าไปเผชิญหน้ากับพวกนั้นโดยตรงแบบปราศจากหลักฐาน มีอะไรให้ผมพอจะทำได้บ้าง ผมอยากช่วยเธอ แล้วผมก็ได้ไอเดียดีๆมาอย่าง ผมไปบ้านของเธออีกครั้งในเย็นวันนั้น
โอกาคุง นายมาทำอะไรที่นี่เวลานี้
กินข้าวยัง
ก็ยังนะ
ดี เอานี่ไปกินนะ ผมเอาผัดผักมาให้เธอ
นี่นี่มันอะไรอ่ะ ฉันรับเอาไว้ไม่ได้หรอกนะ
เธอดูสับสน ครอบครัวฉันเปิดร้านอาหาร ในแต่ละวันจะมีของเหลือบ้างแต่ก็ยังดีอยู่ เพราะงั้นรับมันไว้เถอะ
ถ้ามาจากร้านอาหารของนาย ฉันยิ่งรับไว้ไม่ได้ใหญ่เลย ถ้าฉันกล้ารับสิ่งนี้ ฉันก็ต้องจ่ายคืนให้นายนะ
ฉันเป็นคนทำอาหารจานนี้เอง แต่จริงๆแล้ว คือฉันยังไม่เก่งพอที่จะเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้า พ่อแม่บอกว่าเมื่อฉันเก่งพอจะยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง พวกเขาจะให้ฉันทำอาหารให้ลูกค้า แต่ฉันก็ยังไม่ถึงระดับนั้นอะตอนเนี้ย ฉันจึงอยากให้เธอลองนี่ และมันจะช่วยให้ฉันได้ฝึกฝนมากขึ้นด้วย
แต่นายต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติที่จะเอานี่มาส่งให้ฉันนะ
บ้านฉันไม่ไกลจากที่นี่เลย เธอรู้จักร้านอาหารโอกะไหม
ใช่ ฉันเคยไปที่นั่นแต่ว่านานมาแล้ว นั่นคือร้านของบ้านนายงั้นเหรอ
ใช่ งั้นรับนี่ไปเถอะนะ
แล้วทำไมนายถึงต้องทำเพื่อฉันขนาดนี้ด้วยล่ะ
ถ้าเธอประหยัดเงินในอาหารค่ำได้ เธอก็จะเอาเงินนั่นไปใช้อาบน้ำและซักเสื้อผ้าแทนได้ ฉันแค่คิดว่าเธอควรสนใจรูปร่างหน้าตาและความสะอาดให้มากกว่านี้หน่อย แล้วคนอื่นก็จะเห็นค่าเธอมากขึ้นเอง
นี่นายใส่ใจฉันขนาดนี้เลยเหรอ มันคือเหตุผลที่นายทำแบบนี้เหรอ
นั่นก็ใช่ แต่ทั้งหมดไม่ได้ให้ฟรีๆนะ
อะไรกัน
ฉันบอกเธอว่าการทำอาหารเย็นให้เธอ มันก็เป็นโอกาสให้ฉันฝึกเพิ่ม และฉันก็ต้องการให้เธอติชมหน่อย ถ้าวันหนึ่งเธออยากเป็นลูกค้าประจำที่ร้านอาหารของเรา ฉันคงยินดีมาก ฉันคิดว่าเป็นการลงทุนเพื่อหาลูกค้ารายใหม่นะแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องขำๆที่ผมแต่งขึ้น แต่เธอก็อมยิ้มให้ผม
ถ้าอย่างนั้นฉันจะประเมินแบบตรงไปตรงมา ฉันจะช่วยให้นายได้เข้าขั้นเชฟตัวจริงเร็วๆนี้เลย
นั่นแหละ ประเมินมาเลยตรงๆ เพราะนั่นเป็นทางเดียวที่ทำให้ฉันดีขึ้นได้ แต่คิตากาวะซังไม่เคยวิจารณ์อาหารของผมเลย และดูเหมือนเธอจะชอบมันมาก แต่เมื่อเทียบกับอาหารที่พ่อแม่ของผมเสิร์ฟที่ร้านอาหาร ใครๆก็สังเกตถึงความแตกต่างได้ แต่ผมก็ไม่ได้ทำอาหารแย่สักหน่อย และเธอก็เริ่มอาบน้ำทุกวันด้วย เธอใส่ใจมากขึ้น เกี่ยวกับรูปลักษณ์และการแต่งตัวของเธอ เพื่อนร่วมชั้นคนอื่นไม่ล้อเธออีกแล้ว หนึ่งสัปดาห์ต่อมา
อ๋อ วันนี้หมูผัดขิงนี่นา
คิตากาวะซังต้อนรับผมที่ประตู เธอเพิ่งอาบน้ำเสร็จและดูสวยสดใสมาก เธอยังต้องทำงานพาร์ทไทม์ตอนเช้า ดังนั้นเธอจึงยังไม่ได้แสดงตัวตนที่ดีที่สุดของเธอที่โรงเรียน และนั่นคือเท่าที่ผมรู้
ขอบคุณนะ โอกะคุง ขอบคุณที่เอาอาหารมาให้ฉันตลอดเลยนะ ตอนนี้เด็กคนอื่นไม่ได้ตอแยฉันมากเท่าเมื่อก่อนแล้วล่ะ
ก็เธอสวยนี่นา มันไม่มีเหตุผลที่เธอจะโดนล้อตั้งแต่แรกแล้ว
ขอบคุณที่ชมฉันมาเสมอเลยนะ
ฉันแค่พูดความจริงใช่ไหมะ แต่ถ้าทุกคนรู้ว่าเธอสวยแค่ไหน เธอก็จะดังและเราอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันอีกต่อไป ผมไม่รู้ว่าผมควรจะดีใจกับเรื่องนั้นดีหรือเปล่า
โอกะคุง มีเรื่องหนักใจอะไรหรือเปล่า
อะไรเหรอ
นายดูแบบว่าจริงจังมากเลย
ไม่ ไม่มีอะไรสักหน่อย ตอนแรกผมอยากจะโต้พวกเพื่อนร่วมชั้นที่ชอบบูลลี่ แต่ผมก็เริ่มหวังว่าสามารถเก็บเธอไว้กับตัวเองได้ แต่มันจะดีกว่าถ้าเธอเข้ากันได้ดีกับเพื่อนๆ
โอกะคุง
คิตากาวะซังเข้ามากอดผมเบาๆ คิตากาวะซัง เมื่อเธอกอดผม ผมรู้สึกใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แต่คำพูดที่ออกจากปากเธอไม่ใช่สิ่งที่ผมคาดไว้เลย
ถ้านายต้องการยุติความสัมพันธ์ของเราบอกฉันได้เสมอเลยนะ ฉันพึ่งพานายมากเกินไปแล้วล่ะ ฉันอยากกลับไปเป็นเพื่อนร่วมชั้นของนายมากกว่า ถ้าฉันเป็นภาระของนายมากเกินไปน่ะนะ
เธอกำลังพูดอะไรอะ
นายไม่ได้กำลังหาวิธียุติความสัมพันธ์นี้หรอกเหรอ
ไม่มีทาง เธอกดตัวเองได้ขนาดนี้ เธอต้องมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะ
งั้นแล้วทำไมนายดูลำบากใจขนาดนี้
คิตากาวะซังกลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย หลังจากถูกเพื่อนร่วมชั้นกลั่นแกล้งมานานหลายปีที่เธอต้องทน ผมตัดสินใจจะบอกเธออย่างตรงไปตรงมาว่าผมรู้สึกยังไงกับเธอ ผมชอบเธอคิตากาวะซัง ชอบเธอจนไม่อยากแบ่งเธอให้คนอื่น ถ้าเป็นแบบนี้เธอจะสวยขึ้นมาก และได้รับความสนใจจากหนุ่มๆแน่นอน ฉันไม่ต้องการแบบนั้น ฉันเลยแอบหวังว่าเธอจะไม่น่ารักอีกต่อไป ฉันรู้ความคิดนั่นมันน่าสมเพชจริงๆ
นี่โอกะคุงห่วงฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นความจริงที่ฉันหลงใหลในความสวยของเธอ แต่จริงๆแล้วเธอสะดุดตาฉันตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอีก ตั้งแต่วันนั้นที่เธอช่วยเย็บกระดุมของฉัน ฉันรู้สึกทึ่งที่เธอใจดี ทั้งๆที่เด็กพวกนั้นคอยรังควานเธอตลอด
นายยอฉันมากไปแล้ว ฉันก็ชอบนายเหมือนกันโอกะคุง ฉันบอกนายว่าฉันต้องการให้นายเป็นเพื่อนของฉัน แต่พูดตามตรง ฉันอยากให้นายมาเป็นแฟนฉันมากกว่า นายเป็นคนเดียวที่ปฏิบัติกับฉันตามปกติ ฉันหลงรักนายมาตั้งนานมากแล้วล่ะ
แปลว่าเราเริ่มชอบกันและกันไปพร้อมๆกันเหรอ หลังจากที่ผมพบว่าความรู้สึกของเราตรงกัน ผมก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มด้วยความโล่งใจ ฉันมันงี่เง่าจริงที่ให้จินตนาการมารบกวน
ฉันด้วย ฉันกลัวว่านายจะไม่ชอบฉันอีกต่อไป ฉันพยายามอย่างเต็มที่ที่จะดูแลรูปลักษณ์ของฉัน เพื่อที่นายจะไม่ได้เกลียดฉันน่ะนะ
เธอทำเพื่อฉัน
สำหรับฉันแล้ว สิ่งที่นายคิดกับฉันมันสำคัญกว่าการที่เด็กคนอื่นจะคิดยังไงกับฉันน่ะนะ
มีแต่ผมคนเดียวที่อยากเอาคืนผู้บูลลี่ ผมคิดว่าเธอพยายามอย่างหนักที่จะโต้กลับพวกเขาเช่นกัน แต่เธอทำทั้งหมดนี้เพื่อผม ได้ยินอย่างนั้นผมก็ชอบเธอมากขึ้นไปอีก คิตากาวะซัง เธอไปเดทกับฉันไหม
ไปสิ ฉันอยากเดทกับนายนะ
คิตากาวะซังเข้ามาจูบเบาๆที่ริมฝีปากของผม เราเข้าใจผิดกันนิดหน่อย แต่ความจริงแล้วกลายเป็นว่าเราต้องการสิ่งเดียวกัน ไม่กี่เดือนต่อมา เธอลาออกจากงานพาร์ทไทม์ส่งหนังสือพิมพ์ และเริ่มทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารของเรา เธออาบน้ำก่อนไปทำงาน ทำให้เธอสวยขึ้นทุกวัน เธอดึงดูดลูกค้า และยอดขายของเราก็เพิ่มขึ้น ต่อมาเราได้แต่งงานกัน และทำธุรกิจร่วมกันในที่สุด แต่ผมจะไม่เล่าเรื่องต่อจากนี้หรอกนะ เก็บไว้คราวหน้าจะเล่าให้ฟังนะครับ